สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการรีวิว ไอ ดี ของผมนะครับผมที่เอ่อเล่นมาเนี่ยก็รีวิวล่าสุดเนี่ยไปตอนไหนตอนพลังสิบล้านนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยทีมผมเนี่ยมันก็พลังสามสิบล้านแล้วครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิว ไอ ดี ของผมที่พลังถึงสามสิบล้านแล้วนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะจากเดิมนะครับผมแล้วก็ได้อะไรมาใหม่บ้างนะครับผมแล้วก็แผนหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าจะทำเป็นอะไรต่อแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมก็ เราอาจจะต้องไปกันเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่า รีวิว ไอ ดี เนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะครับผมนะมันต้องรีวิวหลายอย่างนะครับมาเริ่มกันเลยตอนนี้เนี่ยพลังทีมของผมเนี่ยหน้าทีมหลักที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น พลังสามสิบล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสี่นะครับผมนะแต่พลังจริงๆที่ผมทำได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ผม สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมก็จะจะใส่ตัวทัตสึมากิเข้ามานะผมแต่คอมจะไม่ครบนะก็จะเป็นหน้าทีมประมาณนี้นะผมที่ใช้ดันพลังนะครับ เราไปดูอันดับกันหน่อยนะครับผมอันดับเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับที่สิบสามนะครับผมนะ ก็ขึ้นมาได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมสิบสามก็ใกล้ๆติด top และเกินสิบนะครับอันดับผ่านด่านเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่ห้านะครับตัวละครสุดแกร่งก็จะเป็นอะตอมิกนะครับผมพลังเจ็ดล้านเก้านะครับผมเกือบแปดล้านแล้วนะครับผมนะอันดับที่ยี่สิบสองนะครับผมสำหรับตัวอะตอมิกของผมนะครับกิลนะครับผมผมก็ยังอยู่กิลอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมกิลเนี่ยพลังรวมก็จะเป็นแปดร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับผมกิลวิลเลียนนะ
Okay.
มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ หลักๆก่อนเลยดีกว่านะครับผมคือตัวละครของผมนะครับมาตอมิกนะครับผมตัวหลักของผมนะครับที่ทำให้ผมแบบแจ้งเกิดเลยนะครับผมนะอะตอมิกนะครับผมพลังเจ็ดล้านเก้านะครับผมเป็นกรอบแดงนะครับผมแล้วก็ปลดขีดไปได้เนี่ยเป็นสี่ดาวแล้วก็สี่ดาวม่วงเลยนะครับผมตัวทักษะเนี่ยก็หน้าที่หน้าที่เป็นหน้าทักษะม่วงเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดนะครับผมเพราะว่าตัวการ์ดอัพดาวเนี่ยมันไม่พอจริงๆนะครับผมต้องปั้นหลายตัวละครนะก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันไว้ที่หลังก็ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะมันก็บวกพลังได้เยอะนะครับผมแต่ว่าเอาไว้ที่หลังแล้วมันเปลืองทรัพยากรนะครับหน้านี้ก็จะใส่เป็นแผ่นคมดาบนะครับผมเลเวลห้านะครับแล้วก็ แผ่นแทงทะลุนะครับผมเลเวลห้าแล้วก็แผ่นไล่โจมตีนะครับผมแผ่นห้าวหาญนะครับผมเลเวลหกนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็นไอเทมเฉพาะเนี่ยเป็นสองดาวนะครับผมตาก็จะเป็นสามดาวนะครับไอเทมเฉพาะเนี่ยผมไม่ได้สุ่มตอนมันมานะเพราะว่าผมเก็บตัวดองตัวไว้สุ่มอาวุธของคิงนะครับผมนะอาวุธเนี่ยก็จะเป็นเซตไซบอร์กนะครับผมครบเซตนะครับผมก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามชิ้นแล้วก็โจมตีอัตรา damage นะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นผ้าคลุมนะครับตัวสนับเข่าไซบอร์กเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมก็เป็นโจมตีหมู่แล้วก็กระหน่ำความเร็วสูงนะครับผมแต่ยังเปิดใช้ไม่ได้นะเพราะว่ายังอัพดาวม่วงไปไม่ถึงนะครับ ตัวเกาะหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นโจมตีหมู่เหมือนกันนะผมบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะผมเป็นสามดาวม่วงนะครับถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวเซตไซบอร์กเนี่ยก็ไปดูได้ในช่องผมนะครับผมผมเคยรีวิวไว้อยู่นะค่อนข้างดีเลยนะครับผมตัวเซตไซบอร์กเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ค่า เอช พี ตนเองเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วมาต่อกันที่การ์ด buff นะครับผมการ์ด buff เนี่ยเป็นการ์ด buff แดงทั้งสามชิ้นเลยนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยเป็นพลังโจมตีแล้วก็โบนัสต่อสู้เนี่ยสองช่องนะครับผมแล้วก็โบนัส speed พ่วงมาด้วยอีกช่องหนึ่งนะแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยเป็น เอช พี นะครับผมสองช่องแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองช่องเอฟเฟกต์หลอมเนี่ยเป็นโจมตีนะครับผม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้ชิ้นนี้คือค่อนข้างดีเลยนะครับผมดีดีเลยแหละนะคือจบๆเลยนะครับผมมาที่การ buff อาวุธครับก็จะเป็นอัตรา cri นะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะสองช่องนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีหนึ่งช่องผลต้านทานอีกหนึ่งช่องนะครับ เอฟเฟกต์ปรับแต่งของการ์ดแดงเนี่ยก็จะเป็นโจมตีนะครับผมทุกช่องเลยนะครับผมมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองช่องนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์หลอมเนี่ยจะเป็น เอช พี นะตัวนี้ก็สวยนะครับผมสำหรับผมนะคือสวยเลยนะครับผมเอฟเฟกต์หลอมไม่สวยแต่ว่า เอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยสวยมากนะครับโอเคมาต่อกันที่การ์ด buff ระดับ S นะครับผมก็จะเป็นอัตรา damage นะครับผมสองช่องแล้วก็ลด damage โบนัสนะครับผมอีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับคือโจมตีสี่ช่องครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ปรับแต่งนะมีโจมตีเปอร์เซ็นต์ในสองช่องแล้วก็โจมตีธรรมดาในอีกสองช่องนะครับผมเอฟเฟกต์หลอมนี่ก็เป็น เอช พี นะครับชิ้นนี้คือสวยมากเลยสำหรับเอฟเฟกต์แดงนะครับผมถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดเดิมเนี่ยจะมีอัตรา damage แค่สองช่องนะครับผมแต่ตรงอื่นเนี่ยสวยมากเลยนะครับลืมบอกไปนะครับผมอะตอมิกเนี่ยจะเป็น passive หนึ่งนะครับผมนะจริงๆเนี่ยผมมีนี่อยู่นะครับผมลูกแก้วนะแต่ว่า มันทำไม่ได้มันไปไม่ถึงนะตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็น King นะครับผม King ยู อาร์ นะครับผมเอาตรงนี้อัพได้ขออัพนิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่าเพิ่มพลังอีกหมื่นหนึ่งนะครับผม King ยู อาร์ เนี่ยก็จะพลัง เจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผมนะก็จะเป็น passive หนึ่งนะครับผมปลดขีดเนี่ยก็จะเป็นสี่ดาวม่วงนะครับผมใกล้ห้าดาวแล้วนะครับผมนะก็แผนผมเนี่ยคือจะทำให้มันเป็นห้าดาวนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับผมนะตัวทักษะนี้ก็จะเหมือนอะตอมิกเลยไม่ได้เปิดหน้าสองนะครับผมหน้านี้ก็จะใส่เป็นแผ่นทรหดเลเวลห้านะครับผมแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งในเลเวลห้านะครับแล้วก็แผ่นคมดาบนะผมเอาเลือดนะเลเวลห้าเหมือนกันนะครับผมไอเทมเฉพาะเนี่ยเป็นสามดาวนะครับผมนะที่ผมเคยสุ่มไปนะครับผมก็มีเลือด ulti นะครับตาเฉพาะเนี่ยจะเป็นสี่ดาวนะครับผมหากันแบบจาละหวั่นเลยนะครับผมนะมาต่อกันที่อุปกรณ์นะครับผมนะเป็นเสื้อเกราะพลังไฟชิ้นหนึ่งนะครับผมรองเท้านินจาแล้วก็ดาบนินจาเนี่ยเส้นนินจาเนี่ยสองชิ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเกราะหน้าอกไซบอร์กนะครับผมจะเป็น เอช พี ทุกช่องเลยนะครับ ก็ถึกๆกันไปนะสำหรับตัวคิงนะครับผมตัวการ buff ของคิงก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับผมดีมากนะครับสำหรับการ
Okay.
buff ฮีโร่เนี่ยก็เป็นโบนัส เอช พี เนี่ยสองช่องนะครับผมแล้วก็พลัง เอช พี ในอีกช่องหนึ่งนะตัวนี้ก็สวยๆไปนะผมแต่ยังไม่ได้เป็นการ buff แดงนะตัวนี้เป็นการ buff แดงครับผมสำหรับการ buff พลังนะครับผมก็จะเป็น เอช พี เนี่ยสามช่องเลยนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยเป็น เอช พี ทั้งสามช่องและเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมตัวนี้คือดีมากนะครับผมเอฟเฟกต์ปรับแต่งคือสวยสวยจัดเลยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แต่สำหรับตัวเอฟเฟกต์หลอมเนี่ยก็จะเป็นป้องกันนะผมตัวนี้ก็ ไม่ไม่ค่อยได้มีผลอะไรมากหรอกนะครับผมเพราะมันต้องใช้ดาวม่วงอัพนะครับผมการ buff ระดับ S นะครับผมตัวนี้ก็อันนี้คือภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับผมนะก็จะเป็นตาลด damage สามช่องครับผมแล้วก็ลด damage โบนัสอีกช่องหนึ่งนะครับผมตัวนี้คือจบจบเลยนะครับผมทำชิ้นนี้คือจบเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับผมตัวเอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยสองช่องนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์หลอมเนี่ยก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมนะตัวนี้ก็สุดเลยนะครับผมสำหรับผมนะมาเรามากันต่อที่ตัวที่สามกันเลยนะครับผมก็จะเป็นกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ บวกของผมนะผมตัวลูกรักของผมเองนะครับผมตอนนี้ก็พลังห้าล้านหกแสนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็น passive หนึ่งนะตัวนี้ก็มีหินอยู่นะครับผมแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำเป็น passive สองนะครับผมต้องไปสุ่มปั้นตัวอื่นอีกนะครับผมยกเว้นจะดวงดีได้ได้หินมาจริงๆนะแบบว่าไม่โดนการันตีนะครับผมนะปลดขีดเนี่ยเป็นสี่ดาวสามดาวม่วงนะครับผมแล้วก็กรอบเนี่ยเป็นกรอบแดงนะครับตัวทักษะนะครับผมหน้าสองไม่ได้เปิดนะครับผมหน้าแรกเนี่ยจะใส่เป็นแผ่นแทงทะลุนะครับผมเลเวลสี่แผ่นคมดาบเลเวลห้านะครับผมแล้วก็ แผ่นไล่โจมตีนะครับผมเลเวลหกนะครับผมโอเคมาดูกันที่การ์ดอุปกรณ์นะครับผมก็ สองดาวนะครับผมแล้วก็ตาเนี่ยจะเป็นสามดาวนะครับต่อกันที่อุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็น มีโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามชิ้นนะครับผมแล้วก็โจมตีอัตราคีเนี่ยชิ้นหนึ่งนะครับเซตแฟตเนี่ยชิ้นหนึ่งนะครับผมเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อัศวินเนี่ยชิ้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นถุงมือจักรกลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าเหล็กพลังไฟนะครับผมนะอาจจะเอาเซตจักรกลที่ทำให้ตัวกระบองเหล็กเนี่ยไปใส่ให้เจนอสในเดือนหน้านะครับผมเพราะเดือนหน้าเนี่ยผมจะเอาเจนอสนะครับผมรอดูกันเลยนะครับต่อกันที่การ์ด buff นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการ์ด buff ฮีโร่นะเป็นสีทองนะครับผมก็เป็นโบนัสต่อสู้เนี่ยสองช่องแล้วโบนัส speed อีกช่องหนึ่งนะครับผมมากันที่ตัวนี้ครับผมเป็นการ์ดแดงนะเป็นอัตราคีเนี่ยสองช่องแล้วก็อัตราต้านทานเนี่ยอีกหนึ่งช่องนะครับผมเอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยก็จะมีที่หลักๆที่ดีเลยเนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม damage ทีมครับผมนะ เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งดีมากนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์หลอมเนี่ยจะเป็นโจมตีนะมาต่อกันที่การ์ด buff ระดับ S นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีออฟเสริมขึ้นมานะครับผมเป็นเพิ่มต้านทานนะตัวนี้ก็น่าจะเป็นของตัวสายแท้งนะครับผมก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรมากแต่ก็เอาไว้นะครับผมนะก็มันหายากนะพวกเอฟเฟกต์พวกนี้นะครับผมก็เป็นเพิ่ม damage โบนัสครับผมสองช่องแล้วก็อัตราลด damage นะครับผมจริงๆเนี่ยชิ้นนี้ไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันดันพลังได้นะผมผมเลยเอาชิ้นนี้มาใช้นะครับตัวเอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองช่องแล้วเอฟเฟกต์หลอมเนี่ยก็จะเป็นโจมตีอีกหนึ่งช่องนะครับผมชิ้นนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ปรับแต่งสวยนะครับมาต่อกันที่ตัวต่อไปครับผมนะก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งได้เข้ามาในทีมนะครับผมเป็น
Okay.
อัศวินจักรกลร่าง เอส เอส อาร์ บวกของผมนะครับผมเป็นตัวคอใหม่ในทีมผมนะก็เป็น part หนึ่งนะครับผมแล้วก็พลังเนี่ยสามล้านสี่แสนนะครับมาดูกันว่าทำอะไรไปเพิ่มบ้างนะครับผมก็ปลดขีดเนี่ยเป็นสี่ดาวสองดาวม่วงนะผมแล้วก็กำลังจะทำเป็นสามดาวม่วงแล้วนะครับผมแต่เหรียญอันนี้ไม่พอนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปทำนะครับตัวทักษะนะครับผมเปิดหน้าแรกไปนะครับผมก็จะเป็นแทงทะลุเนี่ยสองชิ้นนะครับผมแล้วก็ แผ่นทรหดนะครับผมจริงๆอะผมเล่นเป็นสายแทงนะสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะครับผมแต่ตัวนี้ผมใส่มาเพื่อดันพลังเฉยๆนะ โอเคผมได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมพลังมันจะเพิ่มเยอะกว่าใส่แผ่นคมดาบนะครับผมมามาต่อกันที่อุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็นสองดาวสองดาวนะครับผมสำหรับไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็จะใส่เป็นนี่เลยนะครับผม เอช พี ความเร็วนะครับสองชิ้นแล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยสองชิ้นนะครับผมตัวนี้ผมขอไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะผมเพราะว่าปั้นไปล่าสุดเลยนะครับผมในคลิปล่าสุดนะก็ยังเป็นของเดิมๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันที่การ์ด buff ฮีโร่กันแล้วกันนะครับผมสีทองนะครับผมก็จะเป็นโบนัส เอช พี หนึ่งช่องพลัง เอช พี หนึ่งช่องแล้วก็โบนัส speed อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับการ์ดแดงนะผมที่ทำนะก็จะเป็นตัวนี้ครับผมผลต้านทานนะครับผมสองช่องนะครับแล้วก็มี เอช พี เนี่ยพ่วงมาอีกช่องหนึ่งนะแล้วก็เอฟเฟกต์ปรับแต่งนะเป็น เอช พี นะผมสองช่องโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งช่องนะครับผมเอฟเฟกต์หลอมเนี่ยจะเป็นป้องกันนะครับมาต่อกันที่การ์ด buff ระดับ S นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่งทำนะครับผมเพิ่งทำเมื่อวานนี้เองนะครับก็จะเป็นอัตราลด damage เนี่ยสองช่องนะครับผมแล้วก็ เอช พี หนึ่งช่องนะแล้วก็สำหรับตัวเอฟเฟกต์ปรับแต่งของการ์ดแดงเนี่ยก็จะเป็นลด damage ลานประลองนะผม เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์อีกช่องหนึ่งนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ดีมากๆนะผมสำหรับตัวเอฟเฟกต์ปรับแต่งนะครับแต่เดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มนะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมเพราะมันยังไม่สุดนะสำหรับตัวการ์ดของอัศวินจักรกลนะครับผม ก็ยังยังไปไม่สุดสักอันนะครับผมก็ต้องไปทำใหม่นะครับผมแต่ก็ตอนนี้ก็ข้ามๆไปก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมของทีมนะครับผมก็จะเป็นโซนิกนะครับผม เอส เอส อาร์ นะครับผมพลังสามล้านเจ็ดนะครับ
Okay.
ห้าดาวนะครับผมห้าดาวสี่ดาวม่วงนะผมทำห้าดาวม่วงไม่ได้นะเพราะไม่มีไอเทมนะครับทักษะนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับผมปลดหน้านี้นะเป็นแผ่นคมดาบเลเวลห้านะผมปลดหน้าสองนี่จะเป็นอนุลมานนะผมเพิ่ม damage ulti นะ แล้วก็แผ่นคมดาบอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับตัวโซนิกนะโซนิกเนี่ยจะเป็นตัวที่ดันพลังได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะมันเป็นตัวที่ต้องใส่ของความเร็วนะครับผมของความเร็วเนี่ยมันดันพลังได้ไม่ค่อยเยอะนะสำหรับไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะเนี่ยจะเป็นสองดาวแล้วผมทั้งสองชิ้นนะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นเซตนี้เลยครับผมเป็นเซตความเร็วนะครับทุกชิ้นนะครับผมสามดาวนะครับความเร็วโซนิกของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยแปดสิบนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ารวมกับพวกกลยุทธ์ด้วยแล้วนะครับผมก็จะมีที่เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะก็จะเป็นชิ้นนี้ครับผมเป็นอัตราคีนะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ชิ้นนี้อัตรา damage บวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราลด damage อีกบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาต่อกันที่การ์ด buff นะครับผมสำหรับตัวโซนิกนะการ์ด buff ปีศาจเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีแล้วก็โบนัสต่อสู้เนี่ยอย่างละสองช่องนะครับผมก็ ตัวนี้เนี่ยทีแรกที่ใส่เป็นของเอ่อชิ้นโบนัส speed ใช่ไหมแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยผมเอาออกนะผมเพราะผมได้ชิ้นนี้มาก็ผมใจผมนะคิดว่าหาโบนัส speed ไม่ได้ก็ทำให้แม่งตีแรงๆไปเลยนะครับผมนะก็เลยใช้ใส่ชิ้นนี้มานะครับการ์ด buff อาวุธนะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตีเนี่ยสามช่องเลยนะครับการ์ด buff พิเศษนะครับผมตัวนี้ก็มีอัตรา damage ช่องหนึ่งนะแล้วก็ลด damage โบนัสนะครับผมนะก็ชิ้นนี้ยังทำไปไม่จบนะครับผมแต่ก็คงไม่ทำต่อแล้วแหละสำหรับตัวโซนิกนะเพราะแค่นี้ก็ถือว่ามันใช้ประโยชน์ได้แล้วนะผมมันอยู่ใน meta ยู อาร์ มัน ทำ damage ยืนทำอะไรได้ไม่นานหรอกนะครับผมเอาแค่มันมา buff speed ช่วง turn สอง turn แรกเฉยๆตัวต่อไปของทีมนะผมก็จะเป็นตัวเกลวินนะผมขอข้ามตัวทัดมานะผมเพราะทัดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่ตัวที่อยู่ในทีมหลักนะครับผมนะตัวที่อยู่ในทีมหลักเนี่ยเป็นเกลวินนะครับผมพลังสองล้านสามนะครับเป็นกรอบแดงนะปลดขีดไปก็เป็นสี่ดาวสามดาวม่วงนะผมจริงๆเนี่ยทำสี่ดาวม่วงได้เลยนะแต่เศษม่วงยังไม่พอนะผมช่วงนี้ผมฟาร์มคิงด้วยไงก็เลยไม่มีเวลาไปทำนะครับสำหรับตัวเศษม่วงของเกลวินนะครับผมทักษะก็เปิดไปแค่หน้าเดียวนะผมหน้าแรกนะเป็นแผ่นคมดาบนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอามาใช้เป็นเอ่อตัว แก้ขัดไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวเกลวินนะมาดูกันที่การ์ดอุปกรณ์นะครับผมก็จะเป็นสองดาวนะผมสำหรับ item เฉพาะแล้วก็สองดาวสำหรับตาเฉพาะนะครับผมตัวนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะก็อย่างที่บอกนะผมแล้วก็อุปกรณ์นะผมจะเป็นเซตโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสองชิ้นนะครับผมเป็นเสื้อนักรบกับรองเท้านักดาบนะครับแล้วก็โจมตีความเร็วอีกสองชิ้นนะผมให้ตัวเกลวินได้เปิดก่อนนะ stun ก่อนนั่นเองนะครับผมตัวเกลวินเนี่ยไม่แย่งลูกไฟใครอยู่แล้วไม่ใช้ลูกไฟนะครับผมเลยใส่เป็นความเร็วได้นะต่อกันที่การ์ด
Okay.
buff นะครับผมก็มีพลังโจมตีสองช่องแล้วก็โบนัสต่อสู้นะครับผมหนึ่งช่องนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการ์ด buff ทองๆเลยไม่มีดาวด้วยนะครับการ์ด buff ต่อสู้นะครับผมก็จะเป็นผลแม่นยำอัตราต้านทานนะครับผมก็อย่างที่บอกไม่ได้ทำอะไรเลยครับนะสำหรับชิ้นนี้การ์ด buff อสูรก็เป็นพลังโจมตีเนี่ยสามช่องนะครับผมก็อย่างที่เคยพูดไปนะผมในคลิปก่อนนะว่าเดี๋ยวผมจะทำพูลี เอส อาร์ บวกเนี่ยขึ้นมาเป็นสายหมัดในทีมแทนนะครับผมนะในทีมหลักนะตัวเกวินก็จะได้ลดลำดับลงไปเรื่อยๆนะครับผมเรามาดูทีมหลักกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทีมรองกันหน่อยนะครับผมนะว่าทีมรองเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือผมเปลี่ยนคอแล้วผมก็ต้องจัดทีมรองใหม่นะครับผมที่ผมเคยบอกนะครับมาตัวทีมรองผมเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นเอ่อขอจัดสักครู่นะครับผมผมหน้าตาทีมรองของผมเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็จะมี กาโร่ซุยริวปูบอมอะตอมิกแล้วก็อัศวินจักรกลแล้วก็ ทัซึมากินะครับผมที่ผมเลือกใช้สายเทคนิคเนี่ยไม่ใช่เจนอสตัวที่ผมเคยปั้นไปแล้วเนี่ยเพราะว่าตัวอัศวินจักรกลมันดูมันมาที่หลังเจนอสเนี่ยมันดูมันดูติด meta ได้มากกว่ามันดูเก่งกว่านะผมมันมี passive มันรับ damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะก็เลยใช้เป็นอัศวินจักรกลนะครับผมสำหรับทีมที่สองเนี่ยผมขอไม่รีวิวเจาะลึกแล้วกันนะผมเพราะผมยังปั้นได้ไม่สุดทางสักตัวเลยนะครับผมยกเว้นน้องทัศน์นะซึ่งน้องทัศน์เนี่ยก็เคยปั้นไปให้ดูแล้วนะครับผมเป็นคลิปก่อนนะครับ
Okay.
โอเค พลังทีมรองก็จะอยู่ประมาณนี้ผม สิบสามล้านเจ็ดแสนนะครับ โอเค ไว้เดี๋ยวผมปั้นสุดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับทีมรองนะ เพราะตอนนี้เนี่ยที่ผมตั้งใจจะทำในคลิปก็จะเป็นคลิปคอนเทนต์ทีมหลักแล้วก็คอนเทนต์ทีมรองนะครับผมนะ ปั้นสองทีมนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าเอาไปใช้ในโหมดต่างๆนะครับผม มาเราไปดูกันที่ตัวละครไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยพาไปดูอันดับในโหมดต่างๆแล้วกันนะครับผมนะ
Okay.
มาเริ่มกันที่อันแรกครับผมเป็นดวลเกียรติยศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ Diamond นะครับผมแล้วก็ใกล้จบซีซั่นแล้วนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคลิปนี้มันจะยาวนะครับผมมากันที่ลานประลองนะครับผมลานประลองเนี่ยผมอยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับผมก็เป็น พี วี พี หลักของเซิร์ฟนะ อันนี้คือดันสุดๆแล้วนะ ได้แค่ สิบแปด นะครับผมก็เดี๋ยวตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆก็คงอันดับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ มากันที่อารีนาสุดยอดนะครับผมไต่เขานะครับผมฝั่งฮีโร่นะครับผมนะจะอยู่ เอ่ออันดับที่ สิบสาม นะครับผมสำหรับฝั่งฮีโร่นะผมหน้าทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮีโร่นะ ก็ พลัง ยี่สิบแปด ล้านเลยนะครับ มากันต่อที่ประลองปีศาจนะครับผมฝั่งปีศาจของผมเนี่ยก็จะ ดันถ้วยดันอะไรได้ไม่ค่อยสูงนะครับผมเพราะอย่างที่ดูกันผมไม่ได้ปั้นทีมปีศาจเลยนะทีมปีศาจผมแบบคือกลางๆเลยนะครับผมอยู่อันดับที่ เก้าสิบ เลยนะเนี่ยนะครับผมทีมปีศาจผมกลางๆเลยนะครับผมนะ ก็ เป็นอย่างหนึ่งที่ไม่อยากแนะนำเลยนะครับผมว่าอย่าทำตามผมก็คือสำหรับตัวปั้นทีมนี่แหละนะครับผมควรทำให้มันแบบ balance กันนะครับผมนะไม่งั้นมันจะไต่นู่นไต่นี่ได้ยากนะครับผมเดี๋ยวแผนต่อไปหลังจากผมทำภูริเสร็จเนี่ยก็จะ ทำตัว เอส เอส อาร์ บวกของทีมปีศาจขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมนะเพื่อเอามาใช้ดันนู่นดันนี่นะครับผมมาที่ดวล real time นะครับผมก็ถ้าใครติดตามผมนะครับจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เล่นดวล real time บ่อยมากนะครับผมก็ผมอันดับหนึ่งมา สองซีซั่นแล้วนะครับผมดวล real time เนี่ยตอนนี้ผมถ้วยเอ่อสองพันห้าสิบนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเป็นโหมดที่ผมชอบเล่นมากนะแล้วผมก็ได้อยู่อันดับหนึ่งมาสองเดือนแล้วนะครับผมแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะสำหรับตัวดวล real time นะครับผมไปดูกันที่อะไรดีดวลสุดยอดแล้วกันนะผมอีกอันนึงนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่เป็นอันดับหนึ่งนะของยิมเมคานะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิบแปดนะผมอันนี้สามร้อยเลยนะครับผมนะอันดับรวมเนี่ยก็อยู่ประมาณยี่สิบห้านะครับไปดูกันที่อันดับแล้วเดี๋ยวพามาดูเก็บตกพวกเอ่อกลยุทธ์พวก rune แล้วกันนะผมว่าทำอะไรไปบ้างนะครับไปดูกันที่กลยุทธ์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้ผมเนี่ยบวกพลังได้เยอะมากนะผมสำหรับตัวกลยุทธ์นะใครติดตามผมแรกๆเนี่ยก็จะรู้ว่าผมจัดเป็นเซตเป็นเซตไว้ใช่ไหมนะครับผมนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจัดเป็นแบบนี้แล้วผมนะจัดให้มันเข้าสายนะครับผมเพื่อเอา stat ตรงนี้นะครับผมก็จะมีอันที่เป็นเซตอยู่ไม่กี่อันนะครับมาดูกันที่ฮีโร่นะผมอ่าตัวนี้ใช้เป็นเซตอยู่นะผมก็จะเป็นจู่โจมนะครับผมเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เป็นลงมือนะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยได้จิตลบสองร้อยจุดนะครับแล้วก็มันได้ stat ตรงนี้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยก็จะพลังเยอะมากนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ปีศาจนะผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ไม่เป็นเซตนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซตสุดไวนะครับผมนะ boost ความเร็วให้โซนิกนะครับผมอาวุธนะครับผมตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับผมเพราะผมปลดไปได้เกือบหมดเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยบวกพลังทีมได้เยอะมากนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เพราะมันเป็นแผ่นทองกับทุกชิ้นเลยนะครับผมนะก็จะเป็น ใส่เป็นเลือดเย็นนะผมไล่โจมตีนะให้ตัวสายอาวุธนะครับผมแล้วก็เป็นแผ่นสะท้อนนะ ตัวนี้จริงๆเนี่ยอยากใส่เป็นอันอื่นอยู่นั่นแหละแต่ว่าตัวนี้เป็นสีทองแล้วมันได้ครบเซตมันได้ stat ตรงนี้อ่ะมันได้พลังเยอะมากแล้วผมผมเลยไม่เปลี่ยนนะเลยใช้อันนี้ไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวพอได้อะไรมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังแล้วกันนะผมสำหรับตัวนี้นะสายต่อสู้นะผมก็จะใส่เป็นไม่มีเซตเหมือนกันนะครับผมแต่ใส่เป็นของทองอยู่นะจะมีอันนี้เซตหนึ่งนะครับผมเป็นหยดนะครับผมหลังเคลื่อนไหวฟื้นฟู เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเทคนิคนะครับผมที่จะใส่เป็นเซตเนี่ยก็จะมีระเบิดนะครับผมนะไล่เออหลังปล่อยสนามแรงบิดเนี่ยไล่โจมตีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ เอ่อไม่ได้ใส่เป็นเซตนะแต่ใส่เป็นสีทองนะครับผมเอา stat เหมือนกันนะครับสำหรับพลังนะครับผมพลังเนี่ยไม่ได้ใส่เอาสักเซตหนึ่งเลยนะครับผมนะดันพลังอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้จะใส่เซตอะไรดีนะครับผมเพราะของพลังผมเนี่ยมันไม่ได้ครบเซตนะ สำหรับตัว rune นะครับผม rune เนี่ยก็จะเป็นเลเวลสองเกือบทุกหน้าแล้วนะครับผมมี rune ฟื้นชีพกับ rune สนามแรงบิดนะครับผมที่ยังไม่เป็นเลเวลสองนะครับผมมันขาดไอเนี่ยหินปลุกตื่น rune นะครับผมนะก็น่าจะทำได้นะครับผมถ้าได้มาครบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะบวกพลังจากตรงนี้เนี่ยก็สองล้านเลยนะครับผมเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องวิจัยนะครับผมจะเป็นเอ่อนี่นะผมหน้าคอเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเลเวลสามเลเวลสี่ประมาณนี้แหละนะครับผมนะตัวนี้ก็ได้บวกพลังมาประมาณล้านเก้านะครับผมก็นี่นะผมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของ ไอ ดี ผมแล้วแหละที่ผมนึกออกนะผมว่าจะ เอ่อเก็บตกยังไงดีให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมสำหรับตัวทีมของผมที่มันพลังถึงเอ่อ สามสิบเอ็ดล้านนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วกันนะครับผมว่า ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี เราเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับผมนะ มีประมาณนี้ผมสำหรับ ไอ ดี ของผมนะทั้งตัวละครทั้งกลยุทธ์ rune หรือว่าอันดับอะไรต่างๆนะผมที่ผมนึกออกนะก็จะมีแค่นี้นะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อในตัวคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็คนที่ทักเข้ามาในเพจนะว่าอยากให้ผมทำคลิปสอนดันพลังนะครับผมซึ่งผมก็จะว่ายังไงดีผมไม่ได้อยู่ใน stage ของการที่จะสอนนะครับผมแต่ว่าผม อยู่ใน stage ที่แบบจะแนะนำได้ก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าการดันพลังเนี่ยมันก็ดันพลังได้เหมือนกันทุกคนนะครับผมเราทำนู่นทำนี่เราก็ทำคล้ายๆกันหมดนะครับผมนะ อย่างไอสิ่งที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นซื้อกำลังนะผมประมาณห้าครั้งนะครับผมมันจะตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมนะตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มตอนเช้าเลยนะครับผมแล้วก็ซื้อตรงนี้นะสามครั้งนะครับผมเอาไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มนั่นนะครับแล้วก็ เรื่องของการ ดันพลังเนี่ยก็ผมเนี่ยจะเลือกไปเป็นดันพลังในฝั่งของที่ว่าทีมผมเนี่ยมัน มีตัวไหนเยอะและตัวไหนมันเป็นตัวหลักของทีมแล้วผมจะเลือกไปดัน แบบนั้นมากกว่านะผมอย่างทีมหลักของผมเนี่ยจะเป็นสายอาวุธนะครับผมที่พลังเยอะสุดนะ story เนี่ยผมก็ไปดันเป็น ฝั่งของสายอาวุธนะครับผมทั้งหมดนะครับผมพลังมันจะได้บวกค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ แล้วก็เป็นพลังเนี่ยรองลงมาใช่ไหมก็เป็นคิงนะครับผมก็เนี่ย จะดันพลังสำหรับตัวพวกนี้เป็นหลักๆก่อนแล้วค่อยไปตามเก็บเอาตัวอื่นที่หลังที่ว่าผมดันพลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะผมเดี๋ยว พามาดูไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเอ่อ การเติมของผมนะผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเติมไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะทั้งหมดเนี่ยเป็น หกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แบงค์นะครับผมเอ่อ หกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แบงค์ใช่ไหมคูณห้านะครับผมอ่าทั้งหมดนะครับผมที่ผมเคยเติมไปนะครับผมก็จะเป็น สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็แตะไป สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับผมนะก็ สำหรับผมถือว่ากลางๆแล้วกันนะผมเติมไม่มากไม่น้อยนะครับผมนะเติมแค่พอ พอไหวนะครับผมก็ผมก็เล่นมาหลายเดือนแล้วด้วยนะครับผมมันก็เลยยอดไปถึงประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงแผนต่อไปแล้วกันนะผมที่ผมจะทำกับคลิปของเรานะครับผมก็จะเป็นปั้นทีมหลักทีมรองนะครับผมแล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมี G-Not เข้ามานะครับผมนะเดือนหน้าก็ G-Not แน่นอนนะครับผมแล้วก็อาจจะมีตัวภูริด้วยนะครับผมถ้าผมได้หินครบนะครับในตัวของ ไอ ดี เก่าที่อยู่เซิร์ฟสิบสองเดียวกันกับกายหงิดอะ ผมตั้งใจว่าจะไม่ไม่ทำแล้วนะผมสำหรับคอนเทนต์นั้นนะคือ ไอ ดี นั้นมันเล่นค่อนข้างยากนะครับผมนะที่ผมไปลองเล่นดูนะครับผมแต่ว่า ไอ ดี นั้นคือมันขายไม่ได้นะผมคือมันเชื่อมเป็นอ่าเป็นรหัสเดียวกันกับอันนี้แหละนะครับผมแต่มันเล่นกันคนละเซิร์ฟนะถ้าผมขาย ไอ ดี นั้นเนี่ยก็เท่ากับผมขาย ไอ ดี นี้นะครับผมนะผมขายไม่ได้นะครับนี่นะผมแผนของผมนะผมที่ผมจะทำคลิปนะก็เลยจะเป็น
Okay.
ทีมหลักทีมรองนะผมซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็การปั้นตัวละครนะผมให้คนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมเพราะผม ชอบคลิปการปั้นตัวละครมากนะเออ อย่างที่เห็นเห็นกันก็ผมทำคลิปปั้นตัวละครเนี่ยไปหลายคลิปมากนะครับผมเพราะว่าผมชอบนะมันรู้สึกฟินดีนะครับผมนะก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยขอแจ้งกิจกรรมอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรม ที่ผมจะไปถึง หนึ่งพัน ซับนะครับผมที่จะมีแจกคูปองนะไปดูอัปเดตกิจกรรมได้ที่หน้าเพจของผมนะครับผมว่า เพจของผมเนี่ยผมเนี่ยจะอัปเดตกิจกรรมหลักๆไว้ที่เพจนะครับผมเพื่อว่า จะทุกคนจะได้อ่านรายรายละเอียดได้นะผมมันเห็นได้ชัดกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เพจไว้ที่ ข้างใต้ description นะครับโอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมผมแจกจริงนะครับผมนะผมอยากให้นะผมถือว่าเป็น การตอบแทนคนดูแล้วกันนะครับนะครับผมแต่ว่าก็ต้องถึง หนึ่งพัน ซับก่อนนะถึงจะแจกนะพูดอย่างนี้นะครับผมแต่กิจกรรมของผมก็ค่อนข้างหินนะครับผมนะก็ทำยากอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าจะให้ทำอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันทีหลังนะครับผมนะให้มันถึงใกล้ๆถึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการรีวิว ไอ ดี ของผมนะครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็อาจจะดูรีบเร่งรัดไปสักนิดนึงนะผมไม่อยากให้มันยาวมากนะผมผมกลัวคนดูจะเบื่อกันนะครับผมก็คลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม